สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูลูกปลานะคะ จะมาสอนในหน่วยในบทการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ My Family นะคะ โดยในเรื่องนี้นะคะ สาระสำคัญนะคะ เราจะเรียนในเรื่องของ การ ใช้โครงสร้างประโยคนะคะ โดยการใช้คำคุณศัพท์อธิบายบรรยายบุคคลนะคะ แล้วก็การสร้างคำถามทั่วไปนะคะ แล้วก็มีคำศัพท์ในบทเรียนมาฝากนะคะ โดย ดูกิจกรรมนำเข้าสู่บทเรียนนะคะ น้องสังเกตเห็นว่ามีภาพ2คนใช่ไหมคะ ชายกับหญิง ลักษณะเด่นของมันคืออะไรคะ ลักษณะเด่นของผู้หญิงทั้งสองชายหญิงทั้งสองเป็นยังไงคะ สีผมไม่เหมือนกันแล้วนะคะ ลักษณะผมก็ไม่เหมือนกันอีกนะคะ ทุกคนก็มีความแตกต่างกันใช่ไหมคะ ดูซิว่าน้องสามารถตอบอะไรได้บ้างนะคะ He has แสดงว่าโครงสร้างประโยคมันคือ he has นะคะ เขามี she has หล่อนมีนะคะ โดย he has มีอะไรบ้าง เขามีลักษณะยังไงคะ อ๋อ curly hair curly แปลว่าหยิกนะคะ ต่อไป is black มันมีสีดำนะคะ ก็คือเขาอธิบายว่าผมผู้ชายคนนี้ทั้งหยิกแล้วก็ดำด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ อธิบายอัตลักษณ์ต่อไปคือผู้หญิงคนนี้ค่ะ straight straight แปลว่า ผมเหยียดใช่ไหมคะ ผมเหยียดตรงนะคะ แล้วก็มีผมสีอะไรคะ blonde นะคะ blonde hair นะคะ นี่แหละคือสาเหตุที่ มันเป็นสิ่งสำคัญนะคะในการอธิบายลักษณะบุคคลนะคะ โดยในบทเรียนนี้นะคะ ก็จะมีการอธิบายเกี่ยวกับบุคคลในครอบครัวนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูคำศัพท์ในบทเรียนกันนะคะ อันนี้เป็นการทักทายสนทนาระหว่างแจ็คและเจมส์นะคะ ที่สถานีนะคะ ต่อไปฝึกถามคำถามและตอบนะคะ โดยนี่เป็นสาระสำคัญอย่างหนึ่งที่น้องจะต้องรู้จักนะคะ ในการถามถึงอัตลักษณ์บุคคลนะคะ เรามาดูอัตลักษณ์คำแรกค่ะ สิ่งที่เราจะอธิบายบุคคลได้เราก็คือคำว่า adjective นะคะ ตัวนี้ adjective จะขยายตัวนี้นะคะ adjective จะอยู่หน้าเสมอ จะขยายตัวข้างหลังนะคะ adjective จะขยายตัวข้างหลังของมันเสมอนะคะ เห็นไหมคะ ส่วนใหญ่เขาจะอธิบายผมในบทเรียนนี้น้องจะอธิบายเรื่องผมเหยียดผมตรงผมโน่นนี่นั่นนะคะ short ผมยังไงคะ short แปลว่าผมสั้นใช่ไหมคะ คำที่สองค่ะ ผมสีทองทองยาวๆก็จะเป็น long long แปลว่ายาวนะคะ and curly จะเป็นผมหยักโศกนะคะ and straight ก็คือผม เหยียดตรงใช่ไหมคะ เห็นไหมยากไหมเอ่ย นี่ก็จะเป็นลักษณะบุคคลนะคะ นี่เห็นไหม นักเรียนก็สามารถกลับนะคะไปสังเกต ประโยคคำถามได้นะคะ แล้วก็ตัวโครงสร้างประโยคในการถามอัตลักษณ์ได้นะคะ เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ เวลาถามนะคะจะขึ้นต้นด้วย what does นะคะ แล้วก็ถาม แล้วก็ไปดูด้วยว่าเขาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ look like นะคะ เฮ้ย เขารู้สึกเป็นยังไงอ่ะ เขามีลักษณะยังไงใช่ไหมคะ แล้วก็เวลาถามตอบนะคะ he จะต้อง ถ้าเขาถาม he ก็ต้องตอบ he ถ้าเขาถาม she ก็ต้องตอบ she นะคะลูก she he has เขามีลักษณะเป็นไงคะ ผมสั้นใช่ไหมคะ ผมสั้นแล้วก็หยิกด้วยนะคะ อันนี้ก็สามารถเอา adjective ได้นะคะ เขียนย่อให้ adjective จะนำหน้าขยายตัวที่มันอยู่นำหน้าเสมอใช่ไหมคะ adjective ขยาย adjective ด้วยกันได้นะคะ แล้วก็นาม ผมเป็นนามนะคะ เป็นนาม นามนับได้ไม่ได้เส้นผม นับไม่ได้นะคะ He has short curly hair นะคะ ก็คือ adjective จะนำหน้าขยาย คำนามของตัวมันเองนะคะ มีลักษณะยังไง ผมสั้น ผมยาว ผมหยิก หรือผมดำ เราก็สามารถเอาตัวนั้นมาขยายคำนามที่เราจะต้องการขยายได้ทั้งหมดนะคะ โดยในบทเรียนนี้นะคะ จะเป็นการอธิบายอัตลักษณ์บุคคลนะคะ ต่อไปนะคะ โดยในบทเรียนนี้นะคะ Which girl is Mary's younger daughter นะคะ เขาบอกว่าผู้หญิงคนไหนที่เป็นน้องสาว ของ Mary คะ เขาอธิบาย เขาให้เราเดานะคะว่าดูซิว่าใครที่จะเป็นน้องสาวของ Mary คะ Mary นะคะคือคนนี้ นะคะ เขาอธิบายว่า เขาอธิบายหล่อนที่เป็นน้องสาวว่าเขาอะยัง เป็นน้องสาวนะคะ เป็น ผมยังไงคะ long pink hair ผมสีอะไรคะ ผมสีพิงค์แน่ต้องเป็นสีชมพูนะคะ สีชมพู long แปลว่ายาว สีชมพูสั้น เอ้ย สีชมพูยาวใช่ไหมคะ ผมสีชมพูแล้วก็ยาวด้วย คนไหนเอ่ยไม่รู้นะคะในภาพ and น้องของหล่อนนะคะ ก็เป็นผู้หญิงที่เป็นยังไงคะ white blouse ยังไงคะ ใส่เสื้อ สีขาวใช่ไหมคะ and red skirt กระโปรงสีแดง เห็นไหมคะว่าสีก็เป็น adjective สามารถนำมาขยายคำที่เราต้องการขยายได้เหมือนกัน white แปลว่าสีขาว ก็เป็น adjective มาขยายเสื้อลักษณะของเสื้อ พอเอามารวมๆกันแล้วเราก็สามารถชี้ได้ว่า อ๋อ บุคคลคนเนี้ยมีลักษณะอย่างนี้เขามีผมยังไง เขาใส่แต่งตัวยังไง เราสามารถเอามารวมๆกันได้นะคะ แต่น้องจะต้องรู้จักโครงสร้างประโยคให้ดีๆก่อนนะคะ โดยอย่าลืมว่า adjective ถูกไหมคะ จะนำหน้าคำนามถูกไหมคำนามที่ต้องการขยายตัว n นี่คือคำนามนะคะลูก n นี่คือนามนะคะ เช่น ครูจะเสริมไว้ตรงนี้หน่อยนะคะ adjective แรก fat ครูจะยกตัวอย่างให้ fat girl ครูคือเด็กผู้หญิงอ้วนคนหนึ่งถูกไหมคะ fat girl ตัวนี้ก็เป็น adjective มาขยาย fat ตัวคำว่า girl ที่แปลว่าเด็กผู้หญิงนะคะ เห็นไหมคะว่าโครงสร้างในการอธิบายอัตลักษณ์บุคคลน้องจะต้องรู้อะไรเอ่ย part of speech ให้ดีนะคะ ต่อไปโครงสร้างคำถามนะคะ น้องจะต้องรู้จักทั้งคำ adjective นะคะ แล้วก็คำนามผสมด้วยนะคะ น้องก็จะได้เรียงลำดับการใช้ประโยคให้ถูกต้องได้นะคะ ต่อไปนะคะ ยากไหมเอ่ย มีคำศัพท์อะไรบ้างในบทเรียนนี้นะคะ คำแรก cousin cousin แปลว่าลูกพี่ลูกน้องนะคะ mother แม่ father พ่อ aunt แม่ เอ้ย ป้า sorry ป้านะคะ and sister แปลว่าพี่สาวน้องสาวนะคะ and older older แปลว่าแก่กว่า เป็นพี่ชายนะคะ พี่ชายนะคะ and grandfather แปลว่า ปู่หรือคุณตาใช่ไหมคะ grandmother เป็นย่าหรือยายนะคะ uncle แปลว่าลุงนะคะ and younger sister แปลว่า น้อง น้องคนอ่อนนะเขาเรียกว่าน้องคนเล็กใช่ไหมเออ น้องคนอ่อนวะนะประมาณนี้นะคะ นี่คือเป็นคำศัพท์ที่เราควรจะรู้นะคะ โดยเฉพาะพี่ป.6 แล้วนะคะ ต่อไปนะคะคำศัพท์นี้นะคะ บทเรียนในเรื่องของ family นะคะ เป็นเรื่องที่เราเรียนมากันตั้งแต่เด็กเนาะ แล้วก็อาจจะเจอกันบ้างไม่เจอกันบ้างนะคะ ให้น้องๆกลับไปทบทวนด้วยนะคะ ต่อไปในเรื่องของ family นะคะ หลังจากที่น้องอ่านเรื่องแจ็คกับเจมแล้วใช่ไหมคะ น้องก็สามารถมาดูภาพอ่านประโยคแล้วก็เขียนลำดับเหตุการณ์นะคะ ให้น้องฝึกมโนภาพว่า เอ้ย ถ้าเราลองฝึกอ่านฝึกแปลเรื่องนะคะ คิดว่าเหตุการณ์ใดควรจะเป็นอันที่หนึ่งคะ เราลองมาทำพร้อมๆกันเลยนะคะ E A C B D นะคะ นี่คือลักษณะของการอ่านเอาความนะคะ เราจะไปเร็วกันนิดนึงนะคะ น้องดูจากภาพนะคะ ในเมื่อเรานะคะ เรียนรู้เรื่องการอธิบายในเรื่องของอธิบายลักษณะบุคคลแล้วนะคะ เราก็จะสามารถในการเขียนอัตลักษณ์บุคคลได้นะคะ โดยในคำแรกในข้อแรกนะคะ Which man is Kate father คนไหนเป็นพ่อของเคทนะคะ จากประโยคนะคะ ประโยคคำถามนี้เขาบอกว่าผู้ชายคนใดเป็นพ่อของเคทนะคะ คำศัพท์ก็บอกอยู่แล้วนะคะ พ่อของเคทคือคนนี้นะคะ เราจะอธิบายยังไงล่ะว่าคนคนนี้คือใช่แน่นอนนะคะ เราก็เขียนอธิบายประมาณนี้นะคะ He is the man ก็คือเป็นผู้ชาย with glasses ก็คือ with แปลว่าอยู่ คือมีลักษณะยังไงบ้าง อ๋อ with glasses ก็คือใส่แว่นนะคะ ต่อไป Which woman is Kate's mother? โอ้ คนใดผู้หญิงคนใดเป็นแม่ค่ะ เป็นแม่ของเคทนะคะ เวลาตอบก็จะตอบประมาณนี้นะคะ He is the woman เป็นผู้หญิงคนหนึ่งใช่ไหมคะ In the white dress ก็คือใส่เดรสสีอะไรเอ่ย white สีฟ้านั่นเองนะคะ อีก2ข้อนะคะ ลองอธิบายดูนะคะ โดยข้อที่ 3 เขาถามว่า which boy เด็กผู้ชายคนใดเป็นพี่ชายของเคทคะ อันนี้เราจะต้องมาถามดูมาสังเกตกันจากภาพนะคะ ต่อไป which girl is Kate's sister ก็คือ น้องสาวของเคทน่าจะเป็นคนไหนเอ่ยนะคะ อันนี้น้องลองสามารถแต่งประโยคจากรูปคำตัวอย่างนะคะ แล้วก็ดูว่าอัตลักษณ์ของผู้หญิงแต่ละคนนะคะ แต่ละข้อนะคะ เขาต้องการที่จะให้เราอะไรมีจุดเด่นที่สามารถเราจะเห็นมองปุ๊บ อ๋อ นั่นคือคนนั้นนะ คนที่เราพูดถึงนะคะ น้องดูแบบดูเผินๆก็ได้บางที ผู้ชายพี่ชายของเคทใช่ไหมคะ จุดเด่นมันก็คือหมวกใช่ไหม จุดเด่นของผู้หญิงคนนี้คืออะไรเอ่ย pink dress ก็ได้ถูกไหมคะ เป็นเดรสสีชมพูอย่างนี้ค่ะ น้องสามารถ เขียนเรียงลำดับคำให้เป็นประโยคได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ อ่านบทสนทนาแล้วใช้คำแล้วเติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้องอันนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะ วิเรียนวิธีการแบบ fast นะคะ ก็คือการเฉลยลงไปเลยนะคะ Hi Diana นะคะ Hi Jack Are you doing อะไรเอ่ย Are you going somewhere คุณจะไปไหนนะคะ แจ็คก็บอก It's not go anywhere ฉันไม่ได้ไปไหนอะนะคะ I'm waiting for my uncle. He's coming from อะไรเอ่ย Manchester by train ก็คือฉันไม่ได้ไปไหนนะ ฉันกำลังนั่งรอ waiting กำลังนั่งรอใช่ไหมคะ ลุงที่มาจากเมืองแมนเชสเตอร์นะคะ โดยรถไฟนะคะ by trains นะคะ ต่อไปเดียนาบอกว่า What does look like เขามีลักษณะยังไงล่ะ What does he look like นะคะ ก็ตอบว่า he's แล้วก็ตามด้วยอะไรเอ่ย He's tall ก็คือเขาอะสูงมากนะ เขาสูงนะ แล้วก็มีผม short แปลว่าผมสั้นใช่ไหมคะ Is that over there? นั่นใช่เปล่าคนอยู่ตรงนู้นอ่ะ เออ Is over there? โอ้แจ็คก็บอกว่า yes Thank Diana นะคะ แล้วก็ Uncle Tom here ก็คือลุงทอมครับทางนี้ครับ I'm well to have to go now ฉันต้องไปแล้วนะนะคะ แล้วก็มีการลาระหว่างเดียนากับแจ็คนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ การอธิบายลักษณะบุคคลก็สำคัญนะคะ ในชีวิตประจำวันนะคะ อย่าลืมนะคะ เวลาเราถามอัตลักษณ์บุคคล คำนี้จะเปลี่ยนไปตามสภาพเหมือนกัน ถ้าเราจะถามตรงนี้เป็นผู้ชายเราก็จะใช้คำนี้ แต่ถ้าเราจะใช้ผู้หญิงเราก็ต้องใช้คำนี้นะคะ และตรงนี้ก็เปลี่ยนเหมือนกัน ถ้าเราจะตอบตรงนี้มันจะสัมพันธ์กัน แต่ถ้าเราถามเป็นผู้หญิงขึ้นมาเราจะต้องเขียนคำนี้ค่ะ she's ตามด้วยอัตลักษณ์ของคนนะคะ ต่อไปตรงนี้นะคะ ให้น้องๆกากบาทตามคุณครูได้เลยนะคะ ต่อไปบทที่ 4 นะคะ Lesson 4 My favorite season นะคะ ก็คือเป็นฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลงนะคะ หรือก็คือฤดูกาลที่ฉันชอบนั่นเองนะคะ favorite แปลว่าชอบนะคะ ฤดูกาลนะคะ น้องๆชอบฤดูกาลอะไรนะคะ ในประเทศไทยมีประเทศไทย how many seasons are there in Thailand ก็คือ มี ฤดูกาลในประเทศไทยมีกี่ฤดูกาลคะนักเรียน อ๋อ มี 3 ใช่ไหมคะ แต่ภาคใต้จะมี 2 เสียส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ แต่จะมีอากาศเย็นๆบ้างในช่วงท้ายปี แต่ไม่ถึงขั้นหนาว จนมีแม่คะนิ้งใช่ไหมคะลูก ต่อไปนะคะ จากภาพกิจกรรมนำเข้าสู่บทเรียน อันนี้ครูไม่เฉลย เดี๋ยวครูจะให้น้องดูว่าน้องสามารถถอดรหัสได้ไหมนะคะ ครูจะมีตัวเลขแล้วก็ตัวอักษร A ถึง Z แล้วก็ตัวเลข 1 ถึง 26 นะคะ ให้น้องดูจากตัวเลขนะคะ 19 5 1 19 5 14 15 14 นะคะ ดูว่ามันเป็นตัวอักษรอะไรนะคะ แล้วมีความหมายว่าอะไรนะคะ ให้น้องๆนะคะ ฝึกทำ แล้วก็ความหมายนะคะ ให้น้องๆอาจจะเขียนโน้ตเล็กๆ ข้างๆคำศัพท์ไว้ก็ได้ว่ามันคือความหมายว่าอะไรนะคะ มันเกี่ยวกับบทเรียนในนี้แหละค่ะนะคะ ให้น้องๆลอง ฝึกดูนะคะ ฝึกสังเกตนะคะ ต่อไป Which seasons does he หรือ she like best นะคะ ก็คือ ฤดูไหนล่ะที่คุณชอบที่สุดใช่ไหมคะ เวลาเราถามเพื่อนผู้หญิงเราสักคน เฮ้ย เธอชอบฤดูไหนหรอ เราจะต้องถามเพื่อนผู้หญิงใช่ไหมคะ Which season does she like best ก็คือ ชอบฤดูกาลไหนมากที่สุดใช่ไหมคะ แต่ถ้าในทางกลับกันเพื่อนผู้หญิงเหมือนกัน แต่จะถามเพื่อนผู้ชายล่ะ เธอชอบ นายชอบฤดูกาลอะไรหรอ ใช่ไหมคะ Which season does he the best like best นะคะ ก็คือ นายชอบฤดูกาลอะไรหรอ ประมาณนี้นะคะ เวลาตอบก็สัมพันธ์กันค่ะ she ถาม he ก็ต้องตอบ he และถาม she ก็ต้องตอบ she นะคะ เหมือนเดิมเลย แล้วทีนี้เรานะคะ ช่างประจอบประแจถามเพื่อนก็ถามให้มันหมดใช่ไหมคะ Why does she like winter best? ก็ทำไมจึงชอบฤดูหนาวมากที่สุดล่ะ ใช่ไหมคะ เราก็จะอาจจะต้องตอบว่า he like winter best because แปลว่าเพราะนะคะ คำนี้แปลว่าเพราะ เพราะอะไร like skiing ice skate นะคะ คือฉันชอบเล่นสเก็ตไง ฉันก็เลยรู้สึกชอบฤดูหนาวไปด้วยนะคะ นี่เห็นไหมฤดูนะคะ winter แปลว่าฤดูหนาวใช่ไหม เขาก็จะเล่น ice skate กันนะคะ แต่ถ้า spring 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 ให้นึกถึงคำว่า spring ลูกมันจะพุ่งมีการผลิใช่ไหม แสดงว่าเป็นฤดูใบไม้ผลินั่นเอง ใบไม้ผลิเขาจะเล่นอะไรเอ่ย ฟุตบอลกันแล้วนะคะ ต่อไป summer จะเป็นช่วงหน้าร้อนใช่ไหมคะ เขาก็จะไปทะเลทันทีเลยนะคะ ในช่วงชาวตะวันตกอะหน้าร้อนก็จะไปแบบอาบแดดต่างๆนะคะ and sailing the boat ก็คือกำลังล่องเรือใบนะคะ and fall ก็คือเป็นฤดูใบไม้อะไรคะ fall แปลว่าฤดูใบไม้ร่วงนะคะ flying a balloon นะคะ ก็คือไปนั่งชิลๆอยู่บนบอลลูนดีกว่านะคะ ยากไหมเอ่ย <coughs> ต่อไป what does เหมือนกัน นี่เขาเป็นการถามถึงในรูปแบบของปัจจุบันนะคะ เขาจะมีโครงสร้างประโยคอยู่ประมาณนี้นะคะ ต่อไป what this เหมือนกันอนุเป็นขึ้นถามไม่เหมือนกันแล้วนะคะ What did he do last summer ก็คือฤดูร้อนที่แล้ว นายทำอะไรบ้างล่ะนึกออกไหมคะ ถ้าเราถามผู้ชายก็ตอบว่า she went a farm went to the farm ก็คือฉันไปช่วย ฉันไปสวนมาเนาะ a farms ต่อไป what ครูถามตอนนี้ครูถามเป็นผู้ชายแล้วกันคะ What he going to the next summer แล้วในฤดูร้อนหน้าล่ะ คุณจะไปที่ไหนนะคะ เขาบอกว่าเขาว่าจะไป is going to the orchard ก็คือไปสวนองุ่นนะคะ ยากไหมเอ่ย นะคะ ตรงนี้จะถามถึงอะไรเอ่ย Last summer ฤดูร้อนที่แล้วนะคะ ไปไหนมานะคะ และฤดูร้อนหน้าไปไหนอีก คล้องเลย ฤดูร้อนหน้า ไปไหนอีก นะคะ นี่คือเป็นการเริ่มต้นประโยคคำถามที่ไม่เหมือนกันนะคะ ให้น้องๆสังเกตดูดีๆนะคะ last แปลว่าถามถึงอดีต next ถามถึงอนาคตนะคะ โครงสร้างก็คือ future simple นะคะ แต่ถ้าเป็นถามถึงตรงนี้นะคะ จะเป็นโครงสร้างของตรงไหนดีนะคะ subject บวก verb ช่องที่2 เป็นโครงสร้างของ subject บวก verb ช่องที่2 เป็นโครงสร้างของ past simple นะคะ แต่ถ้าถามเหมือนกันเลยนะคะ เวลาตอบนะคะ she is going to นะคะ เป็นโครงสร้างของ future simple นะคะ ต่างกันนะคะ เวลาลักษณะการถาม ถามถึงอดีตก็ต้องตอบอดีต ถามถึง next month next week นะคะ ถามถึงอนาคต น้องก็ต้องตอบเป็นอนาคตนั่นเองนะคะ ต่อไป เราจะผ่านไปไวนิดนึงนะคะ เพราะว่าครูจะสโคปเนื้อหาให้กระชับมากขึ้นนะคะ แล้วก็คงใจความสำคัญของบทเรียนไว้นะคะ ตรงนี้เช่นกันค่ะ ให้น้องๆนะคะ ไม่ต้องให้น้องๆแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณครูจัดการให้นะคะ นี่เป็นการเรียงลำดับเหตุการณ์ของภาพนะคะ ให้น้องๆเขียนตามนี้ได้เลยนะคะ แต่ดูจากภาพในข้อที่2นะคะ ให้น้องๆตอบคำถามจากภาพที่กำหนดให้นะคะ Why is Mary like summer best? เขาบอกว่าทำไม Mary นะคะ ทำไม Mary จึงชอบ Summer มากเลย มากที่สุด เพราะอะไร She นี่แทนตัว Mary นะคะ เห็นไหม Polly ก็ต้องใช้ she เหมือนกัน เพราะเป็นผู้หญิง Sally ก็เป็นผู้หญิง and Ted เป็นผู้ชาย อันนี้คือลักษณะการใช้สรรพนามแทนตัวบุคคลนะคะ เวลาเรากล่าวเขารอบสองนะคะ เราจะไม่ใช้ชื่อแล้วนะคะ ภาษาอังกฤษจะเป็นแบบนี้นะคะ Why does Mary summer best ก็คือ like summer best ทำไม Mary จึงชอบฤดูร้อนมากที่สุดล่ะ Because แปลว่าอะไรคะ Because ต่อไปเมื่อกี้ because แปลว่าเพราะนะคะ He like อะไรเอ่ย ดูจากภาพแล้วน่าจะเล่นอะไร Ice skating นะคะ ก็คือชอบเล่น ice skate นั่นเองนะคะ หรือถ้าเป็น Polly นะคะ ชอบ like spring spring best ก็คือชอบฤดูใบไม้ผลิมากที่สุดนะคะ เพราะอะไร เพราะเขาได้ planting a flower ก็คือได้ปลูกดอกไม้นะคะ และดูจากภาพนะคะ ข้อ2ข้อ 3 กับข้อ 4 นะคะ ให้น้องๆตอบเองดูนะคะ ตอบตามภาพดูนะคะว่า เขาทำอะไรในหน้าร้อนและนี่ไม่ใช่หน้าร้อนสิ fall แปลว่าฤดูใบไม้ร่วงใช่ไหมคะ and winter ฤดูหนาวอย่างเงี้ยค่ะ น้องๆเอามาเติมลองแต่งประโยคดูนะคะว่าดูจากภาพก็คือคำศัพท์ในบทเรียนนะ ถ้าน้องสังเกตดูดีๆนะคะ ว่าเขานิยมทำกิจกรรมใดในฤดูกาลนั้นๆนะคะ ตรงนี้เช่นเดียวกันนะคะ ให้น้องๆเติมประโยคให้สมบูรณ์ ครูจัดมาให้ค่ะ ปึ๊บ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  Peter like summer best and does Wendy like favorite is season is ตามนี้เลยนะคะ Wendy flower season is spring ก็คือแต่ Wendy ชอบฤดูอะไรเอ่ย ฤดูใบไม้ผลินะคะ แต่สองคนนี้จะไม่เหมือนกันในนี้หน้าร้อน อันนี้ฤดูใบไม้ผลิไม่เหมือนกันแล้วนะคะ ฉะนั้นคำศัพท์ต่างๆนะคะ ให้น้องใส่ให้สอดคล้องกันในเมื่อครูบอกใบ้แล้ว มีอยู่ 1 2 3 4 มีอยู่ 4 ข้อนะคะ มีใช้จุดก็คือใช้จุดนะคะ ใช้จุด across แปลว่าอะไรเอ่ย แนวขวางนะคะลูก ขวางในที่นี้อยู่ทางไหน ขวางอยู่ยังไงขวางจะอยู่ไปทางนี้ หรือไม่ก็ทางนี้ใช่ไหมคะ and down นี่คืออักษรไขว้ภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ down ก็คือตารางลงมาลูก เป็นข้อ1ใช่ไหมคะ ข้อ1แบบวงเล็บก็จะเขียนแนวลงมาข้างล่างแบบนี้นะคะ แต่ถ้า across ก็คือเป็นข้อ1แนวขวาง มันก็จะขวางซ้ายหรือขวางขวาอย่างเงี้ยค่ะ ให้น้องๆลองเติมคำดูนะคะ ตัวอย่างเช่น ข้อที่1เห็นไหม summer winter นี่ครูจะช่วยเฉลยแล้วกันนะคะ อยู่ประมาณนี้ให้น้องเติมที่เหลือแล้วกันนะคะ ว่าควรเติมยังไงนะคะ เพราะมันคือปริศนาอักษรไขว้นะคะ ต่อไปเมื่อน้องทำเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้น้องจะต้องตอบเองได้ว่า which seasons does Mary like best นะคะ ไหนนะ Mary ชอบฤดูกาลใดมากที่สุดนะคะ น้องก็มาดูจากข้อที่2ได้เลยนะคะ ดูว่าเขาถามถึงใครนะคะ ดูว่าเขาถามถึงใคร ถามถึง Mary ถามถึง David ถามถึง Sue ถามถึง Pete นะคะ และน้องข้อตอบเป็นประโยคให้สมบูรณ์นะคะ ต่อไปในกิจกรรมหน้า 47 นะคะ ให้น้องๆเลือกวาดภาพคำศัพท์ง่ายๆและ ให้น้องๆวาดภาพคำศัพท์ 2 ภาพพอจบนะคะ หาคำศัพท์หาความหมายได้ยังไงนะคะ หาใน Google ได้ หาในพจนานุกรมได้ นอกจากนี้นะคะ เป็นคำศัพท์ที่เราอยู่ใกล้ตัวของเราด้วยนะคะ ไม่ได้คำศัพท์ยากเลยนะคะ ต่อไปตรงนี้นะคะ ใครเลื่อนผ่านก็ผ่านไปได้ตรงในข้อ 2 ใหญ่ หรือใครจะกากบาทตามคุณครูได้นะคะ ครูเตรียมเฉลยไว้ให้แล้วนะคะ ต่อไป สัมพันธ์ยังไง เพราะเขาขีดให้ขีดกากบาท หาคำศัพท์ที่สัมพันธ์กับภาพ zoo แปลว่าสวนสัตว์ store แปลว่าร้านค้า อะไรที่สัมพันธ์กับนี้บ้าง ครูก็ติ๊กไว้ให้น้องๆแล้วนะคะ ต่อไป นี่เป็นการฝึกถามตอบเมื่อสิ่งที่เราเรียนเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ถามหน่อยว่า did ถามถึงอดีตหรืออนาคต อ๋อ ดูจาก last ก็รู้แล้วนะคะว่าเป็นอดีต นี่ next years แปลว่าอนาคต แสดงว่ามันก็ต้องตอบเป็น future อะไรเอ่ย อ่ะถ้าถามอดีตเราต้องตอบเป็น tense อะไรนะคะ tense past simple ใช่ไหมคะ โครงสร้างมันคือ subject บวก verb ช่องที่2นี่เห็นไหมคะ subject ก็คือตัว he และ went ก็คือ verb ช่องที่ 2 แล้วก็ตามด้วยอะไรเอ่ย ดูจากภาพแล้วน่าจะไป to the beach เหมือนเดิมนะคะ ต่อไป What's Ken going to do next year? เฮ้ย แล้วปีหน้าล่ะ เคนจะไปไหนนะคะ เคนดูจากภาพแล้วน่าจะไปสวนแหละนะคะ เวลาตอบก็ต้องตอบตามโครงสร้างใช่ไหมคะ is am are บวก going to บวก verb ช่องที่ 1 นะคะ verb ช่องที่ 1 ที่ไม่ผันใช่ไหมคะ ดูนะคะ <coughs> He เป็น subject บวก is am are เห็นไหมคะ is am are ต้องใช้ให้ถูก ในเมื่อเขาถามนะคะ ถามเคนที่เป็นผู้ชายก็ต้องใช้ he นะคะแทน แล้วก็ตามด้วย going to นะคะ นี่คือโครงสร้างหลัก แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่ 1 นะคะ นี่คือโครงสร้างหลักทั้งหมดเลย 3 กลุ่มนี้นะคะ ถ้าน้องๆไม่เข้าใจในเรื่องของ future simple นะคะ น้องสามารถกลับไปทบทวนที่เราเลคเชอร์นะคะ ซึ่งเป็นเนื้อหารวมหรือซึ่งอยู่ในไฟล์ของ playlist ป.6 นะคะ เป็นเรื่องของ tense ที่ป.6 ควรรู้นะคะ โดยในช่องนี้นะคะ โดยในตรงนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะขีดให้ จะเป็นเรื่องของ past simple ใครยังไม่แน่ใจนะคะ เขาเรียกว่ายังไม่มั่นใจหรือไม่คล่องนะคะ ให้น้องสามารถ ทบทวนนะคะจากวิดีโอเก่าๆ ซึ่งครูได้สรุปแยกนอกว่าเป็น tense ที่ป.6 ควรจะเข้าใจแล้วก็ควรรู้นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ต่อไป and quiz 1 นะคะ ให้น้องๆนะคะทำ10 ข้อนี้นะคะ แล้วก็ส่งนะคะ ส่งวันที่ 7 นะคะ พร้อมกันเลยนะคะ ไม่ต้องส่งเป็นลายนอกแยกเนาะจบบทเรียนแล้วนะคะ สาเหตุที่ป.6 ได้แค่หน่วยเดียว เพราะว่าหนังสือมันเพิ่งมาใช่ไหมคะ แต่เนื้อหาที่เราเรียนไปคือทันเพื่อนแน่นอน เพราะว่าครูได้ดึงเนื้อหามาเป็นคลิปนอกให้น้องเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะใช้หนังสือด้วยซ้ำนะคะ ถ้าน้องๆไม่มั่นใจเนื้อหาตรงส่วนใดก่อนหน้านะคะ ให้น้องๆนะคะ กลับไปเรียนหรือไปทบทวนเองได้นะคะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เอาแบบวันที่ว่างๆเนาะ เผื่อน้องลืมวันใดน้องลืมน้องได้จะกลับไปเรียนใหม่ได้อีกรอบหนึ่งนะคะ ให้น้องๆนะคะ กลับไปทำควิสนี้นะคะ แล้วก็ส่งพร้อมกันเลยนะคะ ส่ง พร้อมกัน วันที่ 7 ตุลาคมนะคะ แล้วก็ตรวจเสร็จปุ๊บนะคะ แล้วก็เดี๋ยวครูจะเรียกคืนนะคะ อาจจะเรียกคืนก่อนเปิดภาคเรียนนะคะ หนังสือจะอยู่ที่คุณครูจนในช่วงปิดเทอมนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ อย่าลืมส่งนะคะ ครูจะมีการตรวจร่องรอยการเรียนของน้องๆทั้งหมด ทั้งในหนังสือและก็สมุดด้วยนะคะ ฝากนักเรียนทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ เจอกันใหม่ภาคเรียนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ